ก็จะมาอธิบายเรื่องการใช้เครื่องกลึงตัดเหล็กเพลานะครับ
ก็อันนี้หลังจากเราเจาะรูมาได้นะครับ เราก็จะเอาด้านนี้นะฮะ
อันนี้จะเป็นเพลาขาว ผมจะเอาเพลาขาวเนี่ย
ผสมกับแกนนะฮะ
มาต่อกับแกนของเครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับผม
ซึ่งอันนี้เป็นเศษเหล็กเพลานะครับ เดี๋ยวเราต้องกลึงตัดตรงนี้ออกก่อนนะครับ
เพื่อที่จะไปยึดกับตัวแม่พิมพ์
ก็ ใส่
ที่เอาไว้ป๊มเพื่อเจาะรูเหล็กนะฮะ
ตัวเหล็กเพัลาเข้าเครื่องกันนะฮะ
ก็อันนี้เป็นเศษเหล็กเพลานะครับ
เดี๋ยวขอตั้งก่อนนะฮะ
ซึ่งมันจะมี
ใหม่นะฮะ
ขนาดความโตบางจุดที่เรา
ทีนี้จะมากลึงตัดเหล็กเพลาส่วนที่เราไม่ได้ใช้นี่นะครับ
ไม่ต้องการเราก็จะตัดมันทิ้งนะฮะเป็นเพลาขาวครับไม่แข็ง
ก็ใช้รอบต่ำนะฮะ
รอบที่ใช้เราควรจะใช้อยู่ที่ประมาณ
ใช้รอบสูงมากจะไม่ได้นะ อันนี้เป็นเหล็กเหนียวอ๋อผู้ผิดเหล็กเหนียวใช้รอบสูงนะฮะ
500 รอบนะฮะ พอถ้าใช้รอบต่ำมากนะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ
มันจะทำให้ขี้เหล็กติด กับตัวเพลาแล้วมันจะไม่ขาด แล้วมันจะมางัดกับใบมีดทำให้มีดกลึงหัก
เราจะเอามีดค่อยๆเข้าไปนะครับ
อันนี้มีดที่ผมใช้เป็นมีดเล็บนะฮะ ก็คือคมดีกลึงเหล็กแข็งได้เลยสบายๆสเตนเลสก็ได้เหล็กน้ำแข็งก็ได้
เหล็กเหนียวครับ อันนี้เป็นเหล็กเหนียวนะฮะ
แต่ข้อเสียคือ
ก็ตัดไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ
เขาจะเปราะหักง่ายครับ
เราจะเข้าทีละนิดนะเพราะว่าใบมีดจะค่อนข้างชิดกับ
ซึ่งถ้ากลึงกับเหล็กเหนียวเนี่ยเราต้องใช้รอบสูงเพื่อให้เหล็กเขาร้อน
ตัว
พอเขาร้อนเนี่ยเขาจะแข็งขี้มันจะแข็งแล้วมันจะหักออกมันจะไม่ยืด
จับพอสมควรมันจะทำให้ขาดนะฮะ
แต่ถ้าใช้รอบต่ำเหล็กมันจะเย็นมันจะไม่ร้อนพอไม่ร้อนมันจะเกิดเป็นขี้ติดไว้
แล้วก็ผมตัดไปเรื่อยๆเลยนะ
แล้วพอตรงจุดที่มันติดหนาๆข้อเข้ามันก็จะเริ่มแข็งแล้วก็มา
ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน
งัดกับตัวมีด มีดก็จะหักนะครับ เราก็เลยใช้รอบสูงนะฮะประมาณ 500-600 รอบ
อันนี้ก็
แต่ให้ดี 700 เลยก็ได้แต่ขี้มันจะร้อนนะฮะ แล้วใบมีดจะสึกหรอเร็วก็ประมาณ
นี้
500-600 เนี่ยผมว่ากำลังโอเคครับผม ทีนี้พอขาดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวก็ขาดแล้วฮะ
ขาดแล้วนะครับเดี๋ยวมาปาดเรียบกันอีก
แล้วก็ค่อยๆกลึงเก็บตรงศูนย์นะฮะ ให้มันเรียบไม่ให้มันเหลือจุดกึ่งกลางนะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาเจาะรู
ก็จะเดินปาดเรียบ
25 มิลนะฮะ ลองดูครับ
นี้เดี๋ยวจะมาเจาะรู25 มิล